แต่ว่าจะมาเล่าเบื้องหลังก็คือวันที่แบบว่าเราไปที่ ประมาณใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์นะที่ไปถ่ายแบบ MV รวมถึงหนังสั้นนะทุกคน ก็คือใช้ประมาณเวลาอาทิตย์หนึ่งแล้วซึ่งไปถึงปุ๊บ คิวถ่ายมันก็นานไงทุกคนแบบถ่ายหนังติดต่อกันอย่างเงี้ย แล้วคือใส่ด้วยความที่แบบใส่รองเท้าแบบนั้นทั้งวันอะ เข้าใจ feel แบบใส่รองเท้าแบบที่มันปิดเท้าปะแบบ เท้ามันก็แบบมันโดนบีบมันโดนดันแล้วมันก็เจ็บเท้าอะ ตอนนั้นก็คือไม่รู้สึกอะไรทุกคนแต่รู้สึกแค่ว่าโอ้โหเท้าอะไปแล้วเท้าชามาก แล้ววันต่อมาคือเราต้องถ่าย MV first rabbit ที่อยู่ในทุ่งสีเขียวนั่นเลยค่ะพอถึงวันนั้นปุ๊บซึ่งก็ถ่ายไปเรื่อยสรุปพอกลับไปที่หอพักถอดรองเท้าเข้าห้องพักก็คือยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นยังไม่รู้จนกระทั่งแบบถอดถุงเท้าออกเดินเข้าห้องน้ำก็ยังไม่รู้นะคะเขาก็ยังไม่รู้ว่าเท้าเขาเป็นอะไร พอเดินมาข้างนอกแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ยตาเหลือบไปมองที่เท้าตัวเองเฮ้ยทุกคน ปรากฏว่านิ้วโป้งทั้งสองข้างอ่ะมีเลือดที่แบบว่าเต็มเท้าเลยอ่ะทุกคนเทียบแต่ว่าเป็นเลือดที่แบบแห้งแล้วอ่ะเฮ้ยก็ว่าทำไมรู้สึกแบบ เจ็บเจ็บเท้าเลือดเต็มเท้าเลือดเต็มนิ้วเท้านิ้วโป้งอ่ะทั้งสองข้างเลยก็เลยหันไปมองโยเกิร์ตโยเกิร์ต พี่เพิ่งรู้ทั้งวันแล้วแบบเดินเข้าห้องมาเมื่อกี้พี่ก็ถอดถุงเท้าแต่พี่ไม่เห็นอ่ะ พี่เพิ่งเห็นเมื่อกี้ ว่าเลือดที่เท้าออก <laughs> จนเลือดแห้งอ่ะทุกคนแต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าตัดเล็บสั้นด้วยความที่ตัดเล็บสั้นอ่ะทุกคนมันก็จะเห็นหนังอ่อนๆใช่ปะแล้วเวลาใส่รองเท้าอย่างเงี้ยมันโดนดันไงน่าจะโดนดันเพราะตรงนั้นมันหนังอ่อนด้วยอ่ะก็คือแบบว่ามันเจ็บเท้ามาตั้งแต่วันที่แบบเราถ่ายซีนหนังติดต่อกันมา หลายวันแล้วแล้วแบบมาต่อด้วยตอนนั้นเลือดยังไม่ออกนะ มันมาเลือดออกวันที่ใส่รองเท้าวันที่ถ่าย MV First Rabbit ก็คือถ่ายเสร็จแล้วพอกลับมาเพิ่งก็เดินเข้าเดินออกห้องน้ำก็เพิ่งเห็นอ่ะ จนมานั่งแล้วเพิ่งเห็นว่าเลือดออกที่เท้า <laughs> จนเลือดแห้งอ่ะทุกคนก็เลยเอ้ย เลือดออกแล้วคือก็ว่าแล้วทำไมรู้สึกแบบ เราเท้ามันไม่มีความรู้สึกแล้วตอนนั้น <laughs> ซึ่งก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะว่าเห็นความทุ่มเทของพวกเรารุ่น3แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนใน การถ่ายทำหนังเรื่องนี้ The Rabbit ตอนเนี้ยซีนถ่าย character teaser ยีรู้สึกว่า หรือว่าฟลุกก็คือซีนที่ยีถ่ายทุกคนที่ทุกคนเห็นอะ take เดียวสั่ง cut ผ่านฟลุกแน่ๆ take เดียวผ่านพี่เขาก็แบบกดอีก 1,500ดึงผ้า ดึงผ้าปุ๊บพันไป นั่นแหละแล้ว ก็คือตอนแรกคืออยากหัวเราะตัวเองมากแต่แบบเอ้ยก็ต้องแบบทำหน้าเข้าซีน เพื่อที่แบบว่าเราจะได้ take เดียวผ่านแต่เราก็ take เดียวผ่านจริงๆนะทุกคน แต่ว่าชอบของเอิร์ธอะทุกคนแต่ว่าตลกที่แบบเอิร์ธแบบว่าเห็นของเพื่อนคือแบบมาเท่ทุกคนเลยพอถึงตัวเองจะต้องเท่บ้างสรุปฟุ่มกับบอกเฮ้ยเอากระทะให้ดิ <laughs> แล้วแบบต้องซีแบบกลัวๆแล้วแบบสั่นกระทะแบบมือสั่น แล้วคือมือสั่นจริงนะแบบไม่ได้มือสั่นเพราะแบบกลัวแต่ว่ามือสั่นน้องมือสั่นจริงอะแต่ว่าพีคก็คือแบบว่าโคตรเท่หน้าเหมือนไปโกรธใครมาก็ต้องโกรธไงก็รู้จักซีนที่เสือไปก็ให้รู้ว่าโกรธ <laughs> นั่นแหละ จริงๆแล้วโดนขโมยขนมค่ะทุกคนโดนแย่งขนมก็เลยโกรธก็เลยแบบ ง้างหมัดพันผ้าไปต่อยจะไปต่อยคนที่แบบว่าแย่งขนมกินอะ แต่แบบของทุกคนแบบว่า character ชัดมากๆเลยแต่ละคนก็คืออุปกรณ์ ก็คือ ชุดก็มีความแตกต่างกันไปเป็นคนที่แบบว่ามีปัญหากับเพื่อนผู้ชายบ่อยเหมือนกันก็คือแบบว่า ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทะเลาะกับเพื่อนผู้หญิงค่ะทะเลาะกับเพื่อนผู้หญิงก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเผื่อ ด่ากับเพื่อนผู้ชาย <laughs> ก็คือแบบตอนประถมก็คือแบบว่าถ้าไม่มีเรื่องกับใครเลยพอขึ้นม.1 มาปุ๊บ เฮ้ยทะเลาะกับเพื่อนผู้ชายในห้องเลยนะทุกคนแบบขึ้นม.1 มาปุ๊บทะเลาะกับเพื่อนผู้ชายในห้อง เพราะว่ารำคาญมันค่ะทุกคน <laughs> แบบทำอารมณ์แบบว่าทำตัวแบบว่า ไม่น่ารักอะทุกคนเข้าใจปะ ก็เลยแบบ ก็เลยบ่นไป แล้วนางก็บ่นกลับมานี่ก็แบบบ่นกลับไป ไม่รู้ว่าตีกันเรื่องอะไรน่าจะแบบว่าเหมือนวันนั้นคือนั่งเรียนวิชาศิลปะอยู่แล้วเพื่อนก็แบบวิ่งไปวิ่งมาปะ แล้วก็แบบอารมณ์แบบมากวนประสาทอะตามภาษาแบบ เด็กน้อยตอนม.1 อะทุกคน เด็กน้อยผู้ชายตอนม.1 อะก็วิ่งกวนเพื่อนไปกวนเพื่อนมาแล้วก็เสียงดังนู่นนี่นั่น แล้วมาชนตรงชนโต๊ะที่แบบเรานั่งวาดรูปอยู่อะไรเงี้ยไม่รู้นะจำไม่ได้เหมือนกันว่าทะเลาะเรื่องอะไร แล้วก็เหมือนที่เคยบอกเลยว่าแล้วเพื่อนในห้องทะเลาะกันอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบอิกนอกับ สิ่งที่แบบว่ามันกำลังเกิดอยู่ในห้องแต่ไม่มีใครห้ามอะทุกคนเข้าใจปะ นี่ก็เลยเดี๋ยวที่เคยเล่าไปแหละตบโต๊ะปึ๊บแล้วหันหน้าไปแล้วบอกว่า เป็นเพื่อนกันไหมอ่ะ นั่นก็ได้ฉายานางเอกมาแล้วหนึ่งรู้เพื่อนประชด <laughs> ใดๆก็คือเพื่อนที่ทะเลาะด้วยตอนนั้นที่อยู่ม.1 อ่ะ แล้วตอนม.ปลายมันจะมีสลับห้องใช่ไหมทุกคนก็คือแบบมันสอบเลือกห้องใหม่อ่ะก็คือแบบเลือกตามสายอะไรเงี้ย เราเลือกสายศิลป์อ่ะ ไอ้นั่นก็เลือกสายศิลป์เหมือนกันทุกคนแล้วปรากฏว่า จ้า จะมาอยู่ห้องเดียวกันอีกแล้วอ่ะอยู่ด้วยกันต่อ อีก3 ปีสรุปอยู่ด้วยกันห้องเดียวกันมา6 ปีแต่ว่าตอนม.ปลายก็ดีที่ว่าเพื่อนแบบว่าเริ่มโตขึ้นแล้วก็ ตอนม.ต้นเพื่อนมันก็ดื้อแหละ แต่ว่าตอนม.ปลายมาเพื่อนก็ไม่ค่อยแกล้งแล้วเพราะว่า แบบก็โตๆกันแล้ว ก็คือตอนที่มันทะเลาะกันที่ว่าเพื่อนผู้หญิงหลังห้องทะเลาะกันคือเฮ้ยข้างล่างมันเป็นห้องพักครู <laughs> แล้วแบบทะเลาะกันเสียงดังมากเลยอะ แล้วแบบเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะแต่ว่าเขาทะเลาะกัน ในเพื่อนคนอื่นก็คือว่า เพื่อนก็เลยเอาเลยเริ่มเลยเอาเลยเริ่มเลย <laughs> คนที่เชียร์กันก็คือเพื่อนผู้ชายกับคน ส่วนคนอื่นเขาก็จะไม่ค่อยยุ่งแต่ว่าเราก็แบบ แต่ว่าเพื่อนในกลุ่มเราก็แบบว่าอย่ามายุ่งเลยอะไรเงี้ยแต่แบบ เฮ้ยแบบเข้าใจปะมันเสียงดังเดี๋ยวก็โดนด่าหมดห้องอะเข้าใจปะ เคยเข้าห้องปกครองเปล่าเข้าค่ะเข้าไปแก้ชื่อตัวเอง เพราะว่าโรงเรียนอะชอบเขียนชื่อผิดแบบว่าออกใบเช็คชื่อมาให้ผิดอะไรเงี้ย ก็บอกว่าชื่อณัฐธิดาแต่ว่าเขียนว่าณัตตธิดาทุกคนก็คือจะเขียนแบบว่า นอเนมหันอากาศทอฐานแล้วต่อปันตัก แต่ว่าชื่อเราเขียนนอเนไม่หันอากาศตอเป็นตักทอฐาน <laughs> แล้วบอกให้แก้ให้แก้แล้วก็ต้องชื่อนัตตะ นัตแบบ อารมณ์แบบนัตตะนัตตะ ชื่อนัตถะ <laughs> บอกจะแก้ให้ก็ไม่แก้สรุป แก้มาก็คือ ก็ไม่ตอมันตักให้นะเป็นดอชดาให้ บอกว่าตอมันตัก <laughs> แล้วมีเพื่อนสมัย เรียนมาตาม MBNK ไหมมีก็มีแบบก็มีเพื่อนที่แบบว่ามาคอมเมนต์บ้างแล้วก็แบบว่าตอนที่แบบเล่นคำถามแบบในจีก็แบบมีคนมาก็มีเพื่อนๆมาตอบเยอะแบบมีอาจารย์มีคุณครูที่โรงเรียนก็คือแบบว่า reply ก็คือแบบว่าที่ให้แบบเล่นให้ตอบคำถามอะที่แบบอยากตอบอะ ก็แบบมีคนแบบ ที่ mention มาในคำถามแบบว่าแบบว่าเป็นกำลังใจให้อยู่นะก็แบบมีคุณครูแล้วก็เพื่อนๆที่แบบว่า แล้วก็รุ่นน้องที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแบบมาให้กำลังใจเยอะ แต่บางอันเราก็ไม่สามารถที่จะตอบกลับได้ไงเพราะว่า มันก็บ่งบอกถึงบุคคลเกินไปแบบอย่างครูอย่างเงี้ย <laughs> ตอบกลับไม่ได้แต่ว่าก็ขอบคุณคุณครูเพื่อนๆแล้วก็ น้องๆทุกคนนะครับที่ ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันอยู่ จริงๆก็แบบว่ากลับหนองคายทีไรก็อยากจะกลับไปเยี่ยมโรงเรียนนะแต่ว่าบางทีก็รู้สึกว่ายามไม่ให้เข้าอะไรเงี้ย ก็น่าจะ save เด็กในโรงเรียนนั่นแหละเพราะว่าเราก็ ไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าจะบอกเป็น member ไม่ใช่ละ เป็นแบบ นักเรียนในโรงเรียนนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็คือก็อยากจะกลับไปเยี่ยมโรงเรียนแหละแต่ว่าอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปแล้วก็ จะมีแค่ ครูที่เคยสอนนั่นแหละส่วนใหญ่รุ่นน้องที่รู้จักก็เริ่มจบๆกันไปหมดแล้ว